สวัสดีครับ สวัสดี FC น้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง เช่นเดิมครับ พบกับครูธรรมรงค์ channel ที่จะนำเรื่องราวดีๆ เกี่ยวกับน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงมาเล่าสู่กันฟังนะครับ เมื่อนี้ก็มีเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีกเป็นเหตุการณ์ที่ เห็นแล้วก็ชื่นใจครับ ชื่นใจทุกๆฝ่ายบ่ว่าจะเป็นทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพง โดยพ่อโจหรือหลาน้อยเฮา แม้แต่ FC ทุกๆท่านที่ได้มีมีโอกาสได้ร่วม หรือ FC ที่มีโอกาสได้ได้ยินข่าวหรือได้รับฟังข้อมูลต่างๆ ที่มันเกิดขึ้น ถือว่าเป็นนิมิตหมายอันดีแห่งครับว่า นี่คือ ของจริง นี่คือ เบอร์หนึ่งอ่ะ ผมใส่คำว่าเบอร์หนึ่งอะ เบอร์หนึ่งของประเทศ หลาน้อยเฮานี่ บ่แพ้ไผ เพราะอีหยังครับ ไปไลฟ์สดขายของครับ ระบบหลาน้อยจัดการให้เห็นเลยว่า นี่คือไม่ธรรมดานะครับ คุณจะมาเปิดไลฟ์สดขายของแบบนี้ใช้เวลา อันน้อยมากๆ ใส่เวลาหน่อยแห้งครับพี่น้องในการขายสินค้าเบิดตะกร้านี่โอ้โหถ้าไม่ดังจริง ถ้าไม่นิยมจริง ถ้าไม่ popular จริง ๆ ถามว่า เหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นไหม ต้องต้องเอ่อเคลื่อนว่าไงครับ เคลื่อนว่าเอ่อ ใบอ่าสินค้าต่างๆ หรือคนที่หรือบริษัทที่มา มาจ้างให้หลาน้อย เป็นพรีเซนเตอร์นี่ ผมบอกตั้งแต่คลิปก่อนๆแล้วตั้งแต่ ได้โฆษณาเข้ามาใหม่ๆ ผมบอกว่าหลาน้อยนี่ ผู้ใดที่จ้างหลาน้อยในปีที่แล้วนะบอกเลยครับว่าคุ้มค่า ผมมองว่าจังสันเนาะ มองว่าจังสันเพราะหยังเพราะว่ามีความรู้สึกว่าหลาน้อยสิ อ่า popular และก็ดังขึ้นไปเรื่อยๆอีกถามมาจ้างในปีนี้อาจจะค่าจ้างอาจจะแพงกว่าปีที่แล้ว ผมคิดว่าอาจจะเป็นไปได้ละ เพราะเห็นครั้งนี้ไปไลฟ์สดโอ้โห ถล่มทลาย ถือว่าแบบ ให้ให้ผลงานมันมันมันเป็นคำตอบซะว่า สิได้เป็นเบอร์หนึ่งของประเทศไทยบ่ ราชินีหมอลำเบอร์หนึ่งของประเทศไทยผมผมว่านี่แหละซุปซุปตาเบอร์หนึ่งละ บ่เกินจริงครับ คนอื่นอาจสิว่าเออต้องไปเทียบว่านั่นเทียบกับคนนี้แต่ในใจผมมีคนเดียว แล้วก็ทำให้ทุกๆคนได้เห็นแล้วครับว่า ไม่ได้ว่ามีแค่ความรู้ความสามารถในการร้องการรำเท่านั้นนี่ไงครับ ในโลกออนไลน์หลาน้อยก็บ่แพ้ไผครับ ด้วยความใสซื่อด้วยความซื่อๆของหลาน้อยก็ยังเป็นเขาเอิ้นว่าเป็นคอนเซปต์เป็น เป็นเอ่อเอกลักษณ์ประจำตัวของหลาน้อย ที่เฮ็ดให้พ่อพ่อแม่ FC ยังหลงรักยังฮักหลาน้อยไปตลอดบ่มีน้อยลง นี่ครับเห็นบ่เวลา เวลามันจะเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าของจริงหรือไม่จริง หลาน้อยเป็นจั่งใดหลาน้อยก็เป็นคือเก่าน่าฮักคือเก่ายังผู้ใดได้เบิ่งไลฟ์สดมื้อนี้โอ้ม่วนครับเฮฮาปาร์ตี้มีความรู้สึกว่าหลาน้อยเก่งขึ้นนะครับ ในเรื่องของการเอ่ออะไรไลฟ์สดขายของมื้อนี้มีความรู้สึกว่าเออหลาน้อยพัฒนาขึ้นหลาน้อยน่าฮัก แต่งตัวเอ่อดูน่าฮักเป็นแบบเข้ากับคือว่าจั่งใดผมบอกบ่ถูกเนาะคนมันมักเนาะสิว่าจั่งใดก็ได้เอาว่าง่ายๆซะคนมันมักเบิ่งจั่งใดมันก็เข้าตาถูกตาถูกใจสิบ่ว่าสิเป็นการยิ้มการแซวการเว้าการโอ้เบิ่งไปยิ้มไปครับ ยิ้มเพราะว่าหยังมีความสุขเห็นเห็นหลาน้อยมีความสุขเราก็มีความสุขนำก็เลยว่า โอ้นี่ มันมันเป็นสิ่งที่หลายๆคนที่บ่แม่น FC นี่คอยจับตามองอยู่ว่าเฮ้หลาน้อยนี่ของจริงบ่นี่แหละครับ นี่อีกหนึ่งเหตุการณ์ที่เฮ็ดให้เขาให้เขาเห็นว่าไม่ใช่ธรรมดา สิ่งที่จะเกิดขึ้นแบบนี้ได้ ถ้าไม่เซเลบจริง ๆ ถ้าไม่เป็นคนที่มีชื่อเสียงจริง เหตุการณ์แบบนี้ยากครับที่จะเกิดขึ้น เปิดตะกร้าปุ๊บขายปั๊บ เปิดตะกร้าปุ๊บขายเบิดปั๊บ โอ้ยากครับ นี่นี่นี่คือสิ่งที่ ที่ตอบโจทย์หลาย ๆ คนที่ยังที่ยังสงสัยในตัวน้องนะครับ แต่ผมมองอีกมุมหนึ่งว่า โอ้โห สงสารน้องเนาะ สงสารน้องที่สิต้องทำงานมื้อหนึ่งสองงานสามงานจังซี้โอ้ยเห็นแล้ว เป็นกำลังใจให้อย่างเดียวครับ เป็นกำลังใจให้อย่างเดียวน้องยังมีความรู้สึกว่ายิ้มแย้มแจ่มใส แต่อ่าภายในอาจจะมีความรู้สึกล้า ถามว่าเมื่อยบ่อาจจะบ่เมื่อยล้าอาจจะบ่เมื่อยแต่มันจะล้า ความล้ามันอาจจะสะสมเนาะก็เป็นห่วงตรงนั้น เพราะว่าเพราะว่าเป็นห่วงในเรื่องของการเดินทางนำแต่ล่าสุดเมื่อกี้นี่ได้ข่าวว่าไปถึงไปถึงงานแล้วก็สบายใจไป เพราะว่าย้านเพิ่นแบบฟ้าวนะครับฟ้าวคือถ้ามันเกิดการเร่งรีบแล้วอ่ามันก็เลยแบบคือว่าจั่งใดล่ะเป็นห่วงนะครับ เป็นห่วงเป็นห่วงอีหลีถ้ามันมีการเร่งรีบมีเวลาเข้ามาจำกัดแล้วการเดินทางการเนี่ยมันก็สิแบบ แบบเอ่อความปลอดภัยมันอาจสิลดน้อยลงแหน่แต่ก็แต่ก็เชื่อมั่นในทีมงานอยู่ครับเชื่อมั่นในทีมงาน เพิ่นคงสิบ่ถึงขนาดที่ว่าเขาขาดบาดตายในการที่จะเดินทางไปตรงเป๊ะเป๊ะเป๊ะผมคิดว่าเพิ่นคงเข้าใจนะครับ เพราะว่าแค่รับงานแค่การร้องการรำมื้อเดียวก็เมื่อยแล้วครับ อันนี้สองงานเพิ่นคงเข้าใจเนาะหลาน้อยเราก็สู้อีหลีสู้คักๆแล้วมื้อนี้คาดการณ์ว่าคนคงสิหลายสัตว์เอ่อสังกะสีแตกแน่นอนครับการันตีได้เลยครับมื้ออื่นนี่ ผมคิดว่าหลายๆช่องคงสิสิได้เอามาเว้ามาคุยกันในเรื่องของผู้ชมอย่างเมื่อวานนี่ก็ บ่น้อยครับก็ถือว่าสังกะสีแตกขึ้นกันครับแล้วมื้อนี้ครับตั้งแต่หัวเว้นครับ เอ่อบ่ว่าจะเป็นช่อง YouTube หลายๆช่องที่เพิ่นไปไลฟ์สดเนาะโดยเฉพาะช่องหลัก อย่างช่องพ่อนนท์เสี่ยนนท์นี่เพิ่นก็สิถ่ายให้เบิ่งบรรยากาศ ตาทางเขาอยู่เรื่อยๆผมก็ติดตามอยู่ผมก็เห็นว่าโอ้ย มื้อนี้ ผมว่าคักกว่ามื้อคืนอีก โอ้คนหลายแฮงครับพี่น้องหลายแต่หัวเว็น ร้านสิบ่แตกบ่น้อ กะสังสีเอ้ยสังกะสีสิบ่แตกอีกบ่น้อเป็นไปได้ครับเป็นไปได้ เชื่อเหลือเกินว่างานมื้อคืนเอ่องานของคืนนี้ คงสิมีเซอร์ไพรส์อิหยังต่างๆโดยเฉพาะในเรื่องของจำนวนของ เอฟ ซี เฮาที่สิเข้าไปให้กำลังใจผู้ใดอยู่ใกล้มีโอกาสมีเวลากะ ไปให้กำลังใจลูกสาวเฮาเนาะเพราะว่ามื้อนี้ลูกสาวเฮาคงสิเมื่อยพอสมควรต้องการกำลังใจจากพ่อแม่ เอฟ ซี อย่างล้นหลาม ไปซอยกันไปให้กำลังใจหลาน้อยในเรื่องของมาลัยในเรื่องของ อ่าทิปอิหยังต่างๆหลาน้อยเคยบอกไว้แล้วครับบ่เคยสนใจครับ สิ่งที่หลาน้อยสนใจก็คือ ตัวของพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เองนี่แหละครับ หลาน้อยให้ความสำคัญทุกคน ที่เป็น เอฟ ซี ตัวจริง เพิ่นว่าจังซั่น ในเรื่องของเงินบ่ต้องไปเว้าถึงครับ เพราะหลาบ่ได้โฟกัสตรงนั้นโฟกัสที่พ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เท่านั้น ผู้ใดได้ฟังมื้อนั้นคงสิชื่นใจ คงสิแบบหายแบบ หายเมื่อยไปเลยล่ะครับสิ่งที่หลาเว้าแบบเนี้ย เพราะว่ามันก็เป็นประเด็นให้กันให้มาโจมตีกันนะก็เลยว่า พ่อหลาน้อยเว้าแบบนี้จบเลยครับทุกสิ่งทุกอย่างมันจะจบที่คำพูดของน้องเท่านั้นเองนะครับ สุดท้ายนี่ ก็ขอให้หลาน้อย มีสุขภาพแข็งแรงเนาะพอเห็นการทำงานแล้วก็เป็นห่วง ให้มีสุขภาพแข็งแรงรักษาสุขภาพให้ดีเพราะว่าบ่อยากให้หลาน้อย เกิดเหตุบ่คาดฝันขึ้นเป็นหวัดเป็นไอเจ็บป่วยเพราะว่าอิหยังครับอย่าลืมนะครับพ่อพ่อแม่ เอฟ ซี เพิ่นเฝ้ารออยู่โอ้ยอย่าขาดอย่าหายเลยครับ ถ้า มีการแสดงแล้วหลาน้อยบ่ได้ขึ้นไปยืนอยู่จุดนั้นผมคิดว่า เอาแค่เอาแค่เฮาเองเนาะเอาแค่เฮานี่ก็ยังรู้สึกหดหู่ซะ ยังรู้สึกหดหู่แบบโอ้ยมันมันเศร้ามันแบบจั่งใดบ่รู้ดอกบอกเขาบ่ถูกแต่ว่า นั่นล่ะครับสิ่งที่บ่อยากให้มันเกิดขึ้นคือการเป็นหวัดเป็นไอเกิดอุบัติเหตุหยังต่างๆจั่งใดก็ขอให้หลาน้อย ขึ้นพร้อมวงตลอด ให้รักษาสุขภาพให้ร่ำรวยร่ำรวย มีสุขภาพกายสุขภาพใจที่ดีร่ำรวยตลอดไปครับสวัสดีครับผม